ขอบคุณ
เยลลี่
พี่อาร์ต ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ
กลับด้วยกันไหม นู่นแฟนฉันมาพอดีเลย
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแฟนฉันก็มารับละ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแก แกเป็นคนทั้งสวย แล้วก็เก่ง แกหาผู้ชายที่ดีกว่านี้แล้วรวยกว่านี้ได้นะ
รักกัน มันไม่ได้วัดที่ภาพลักษณ์ภายนอกหรอกนะ ถึงจะเก่ง จะรวยขนาดไหน ก็สู้คนที่รักเราด้วยใจไม่ได้อยู่ดี นั่นไง มาละ พี่อาร์ต พี่ว่า เราจะมีรถหรูขับ มีบ้านหลังใหญ่อยู่ เหมือนกับคนอื่นไหม เออ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะพี่ ขอแค่ฉันได้อยู่กับพี่ ถึงจะเป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆ ฉันก็มีความสุขแล้ว
เยลลี่ เยลลี่อยากได้อะไรอ่ะ พี่จะหามาให้เยลลี่เอง
ขอบคุณนะคะ
เยลลี่พี่กลับมาแล้ว เรามานั่งทำอะไรแบบเนี้ย เมื่อกี้ พี่เห็นร้านอาหารเปิดใหม่เราไปลองกินกันดูไหม
เราเลิกกันเถอะ
เยลลี่อย่าล้อเล่นกับพี่แบบนี้สิไม่เอาไม่เล่นแบบนี้ หรือว่า เยลลี่อยากได้บ้านใหม่ เนี่ยตอนนี้พี่พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราหาเวลาไปดูบ้านกันนะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ เลิกกันเถอะนะ
เพราะอะไรเยลลี่
พี่ถามฉันว่าเพราะอะไรงั้นเหรอ นี่ไง ฉันทนอยู่ในห้องที่อุดอู้กับพี่แบบนี้มากี่ปีแล้ว พี่ก็แต่บอกว่าพี่จะซื้อบ้านใหม่ให้ แต่พี่ก็ไม่ซื้อสักที เวลาที่พี่ไปรับฉัน พี่ก็ขับแต่มอเตอร์ไซค์ไป ใช่สิ พี่ไม่อาย แต่ฉันอาย พี่ได้ยินไหมว่าฉันอายอะ คบกับพี่ ฉันมองไม่เห็นอนาคตเลย แล้ววันเนี้ย ที่ฉันบอกเลิกพี่ ก็เพราะว่าฉันมีคนใหม่แล้ว ฉันอยากได้อะไร เขาก็ให้ฉันได้ทุกอย่าง ไม่เหมือนกับพี่
แปลว่าเยลลี่คิดมาก่อนแล้ว ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันคิดมาดีแล้ว
ที่ผ่านมา พี่ทำเพื่ออนาคตของเราสองคนนะ ถ้าเยลลี่คิดว่า เจอคนที่ดีกว่าพี่ พี่ก็จะให้เยลลี่ไป เยลลี่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉัน
พี่อาร์ต
เออ ขอบคุณที่ช่วยเก็บนะคะ ฉันขอตัวก่อน
พี่อาร์ตจะสายแล้วนะคะ
เยลลี่ พี่อาร์ตคนนี้ใช่ไหมที่เป็นแฟนเก่าน้องอะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะพี่ใช่ไหมที่ทำให้น้องต้องเลิกกับเขาอะ พี่ทำให้น้อง ต้องลำบากใช่ไหม
คุณหมอคะ แม่กับพี่สาวฉันเป็นไงบ้างคะ
เอ่อ ทำใจดีๆไว้นะครับ คือ หมอพยายามเต็มที่แล้วแต่ว่า ไม่สามารถช่วยคุณแม่คุณไว้ได้ หมอช่วย ได้แค่พี่สาวของคุณ หลังจากนี้ คุณอาจจะต้องดูแลพี่สาวคุณให้ดีนะครับ เพราะว่า เขาจะไม่สามารถเดินได้แล้ว
ฉันขอโทษนะพี่อาร์ต ฉันไม่อยากให้พี่ ต้องมาลำบากกับฉัน พี่ส้มพูดอะไรอย่างนั้นนะคะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
เยลลี่ เยลลี่ จะปิดบังพี่อีกนานเท่าไหร่ เยลลี่รู้ไหมพี่ตามหาเยลลี่มานานแค่ไหน ทำไมไม่บอกพี่ ทำไมถึงยอมลำบากคนเดียวแบบนี้
ถึงตอนนี้ พี่จะหาฉันเจอแล้ว แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เพราะว่าพี่ พี่มีแฟนอยู่แล้ว พี่รีบกลับไปเถอะ อย่าให้เขารอนาน
เยลลี่ เยลลี่กำลังเข้าใจผิดนะ ผู้หญิงที่เยลลี่เห็นเมื่อกี้ เขาเป็นเลขาพี่ ในใจพี่คิดถึงแต่เยลลี่คนเดียวมาโดยตลอด พี่ไม่เคยลืมเยลลี่เลยนะ จำได้ไหมพี่เคยบอกว่าไง ครอบครัวของพี่ก็คือครอบครัวของเยลลี่ ครอบครัวเยลลี่ ก็คือครอบครัวของพี่เหมือนกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ไหนบอกว่า สุขก็จะสุขไปด้วยกัน ทุกข์เราก็จะต่อสู้ไปด้วยกันไง พี่ขอโทษนะเยลลี่ ที่พี่หาเยลลี่เจอช้าไป ปล่อยให้ต้องต่อสู้กับความลำบากอยู่คนเดียวมาตั้งนาน